สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 สิงหาถึง 15 กันยานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีสิงห์แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีสิงห์อย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในเรือนวินาศไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ตลอดระยะเวลา 1 เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของคุณในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรตกเรือนวินาศมันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองเซ็งเป็ดเซ็งห่านเบื่อเบื่ออยากอยากทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจหรือในช่วงระยะเวลาดังกล่าวอาจจะมีเรื่องไม่ดีเช่นมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องเจ็บป่วยชาวราศีสิงห์มักจะมีปัญหาเรื่องไมเกรนความดันความเครียดเป็นต้นฉะนั้นถ้าคุณไม่ระมัดระวังในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องการเจ็บป่วยก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีเหตุเช่นอุบัติเหตุหกล้มลื่นล้มรถเฉี่ยวรถชนก็ต้องระมัดระวังปัญหาในส่วนของตรงนี้ไปให้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นการแก้เคล็ดด้วยการเดินทางไกลจะไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดหรือท่องเที่ยวในต่างประเทศอันนี้ถือว่าเป็นการแก้เคราะห์แก้กรรมได้ดีเลยทีเดียวเพราะการเดินทางไกลเขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนดวงข้ามน้ำข้ามทะเลไปยิ่งไปไกล ได้ก็จะยิ่งดีปัญหาเรื่องของเคราะห์ปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยก็จะหมดไปนั่นเองก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีสิงห์ก็ลองคอมเมนต์มาและอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กดรีโพสต์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ขออนุญาตแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันครับผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ